หิวเมื่อไหร่ก็ต้องมาม่าครับ วันนี้งบน้อยอร่อยพุงขอเสนอเมนู
มาม่าผัดกะเพราหมูสับ
เมนูง่ายๆครับสำหรับชั่วโมงรีบๆไม่ต้องปานีตรีบผัดรีบกิน แต่อร่อยนะครับ มาดูวัตถุดิบครับ
บะหมี่สำเร็จรูป
สองก้อนครับ
หมูสับ
สองร้อยกรัมครับ เดี๋ยวลงมือปรุงกันเลยครับ ขั้นตอนแรกเราจะนำน้ำร้อนนะครับ มาลวกเส้นมาม่าก่อนนะครับ สองถึงสาม นาทีครับ ให้เขาคลายตัวครับ น้ำมันพืชเติมไปสองช้อนโต๊ะครับรอน้ำมันร้อนครับ น้ำมันร้อนแล้วครับพริกที่เราโขลกไปสักครู่นี้นะครับ ก็จะมีพริกแห้ง สิบ เม็ด กระเทียมไทย หนึ่งช้อนโต๊ะครับ ผัดให้ทั้งพริกและกระเทียมนี่ส่งกลิ่นหอมนะครับ กระเทียมเริ่มสุก พริกส่งกลิ่นหอม หมูบดลงมาผัดครับ ผัดให้สุกเลยครับ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยีๆไม่ให้หมูบดจับกันเป็นก้อนนะครับ ปรุงรสตามถนัดครับซอสน้ำมันหอยหนึ่งช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรสก็หนึ่งช้อนโต๊ะครับซีอิ๊วดำหวานหนึ่งช้อนชานะครับสำหรับแต่งสีสันให้น่ารับประทานครับ ตาลทรายหนึ่งช้อนชาครับ ก็ผัดผัดครับ เติมแครอทลงไปครับครึ่งหัวครับ ถั่วฝักยาวนะครับสามฝักครับ พริกชี้ฟ้าหนึ่งเม็ดสำหรับเพิ่มสีสันครับ เส้นมาม่าที่เราลวกไว้นะครับ ลงมาผัดครับ ก็ผัดให้ไวครับให้เส้นดูดรส ผัดคลุกเคล้าให้ทุกอย่างทั่วถึงกันครับ ท้ายก็ใบกะเพรานะครับใส่ลงไปครับ คลุกพอสะดุ้งนะครับ พอกะเพราสลดครับ ปิดเตาพร้อมเสิร์ฟแล้วครับ เมนูสำหรับวันนี้ มาม่าผัดกะเพราหมูสับครับ มาท่านผู้ชมมาชิมความอร่อยด้วยกันครับ เมนูง่ายๆนะครับ ที่ช่วยชีวิตตอนหิว งบน้อยก็อร่อยได้ครับ ถ้าชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เจอกันใหม่เมนูหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ